ดีครับช่างเบิร์ดนะครับ พามาวิเคราะห์เครื่องกันอีกนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นเครื่องยี่ห้ออะไรนะครับ ปัญหาเป็นอะไรนะครับ เราลองเออวิเคราะห์กันตามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Appia นะครับ Appia หัวเดียว Nuova Simonelli นะครับ ปัญหาก็คือกดชงนะครับ แล้วก็น้ำออกปกตินะครับ น้ำออกตรงหัวชงปกติ แต่ว่าน้ำไม่ร้อนครับ น้ำไม่ร้อนสาเหตุเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องไล่เช็คเป็น step ไปนะครับ น้ำไม่ร้อนก็เกิดจากตัวฮีเตอร์นะครับ ตัวฮีเตอร์ไม่ต้มน้ำฮีเตอร์อยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไล่ดูว่าที่ไม่ต้มน้ำเป็นเพราะอะไรนะครับ ต้องเช็คดูว่ามีไฟนะครับ ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาที่เข้าที่ฮีเตอร์หรือไม่นะครับ หรือว่าถ้าไฟฟ้าไม่มาเข้าที่ฮีเตอร์นะครับ ก็ต้องไปไล่เช็คต่อว่า ตัว pressure stud ตัวนี้นะครับ pressure stud ตัวนี้เป็นสะพานไฟเชื่อมนะครับ เป็นสะพานไฟเชื่อมให้กับฮีเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไฟเชื่อมต่อไปยังฮีเตอร์หรือหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามิเตอร์ไปจับนะครับสองขั้วนะครับสองขั้วว่ามีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ป้อนมาหรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟก็ต้องไล่เช็คต่อไปอีกนะครับ ไปยังกล่อง control หรือว่ามาที่พวกสวิตช์นะครับสวิตช์หรือว่าจุดข้อต่อหรือสายไฟต่างๆนะครับ สายไฟต่างๆก็ต้องไล่เช็คนะครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ทราบว่าปัญหามาจากจุดไหนนะครับ อันนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเกิดว่าน้ำไม่ร้อนเราต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ ช่างเบิร์ดสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับ อยู่ที่ชลบุรีครับผมปรึกษาสอบถามนะครับ ทักไลน์ add เบอร์มาได้นะครับหรือว่าที่จะให้เป็นที่ปรึกษานะครับ ก็ทักมานะครับ ช่างเบิร์ดสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับผม